รินนะคะ มีแม่ละเมียดนะคะ มีแม่ไพวันค่ะ มีพี่จันยา มีพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ มีคุณครูใจใจค่ะ สวัสดีคุณใจนะคะ จากพี่จัน แม่วันถามพี่เวว่าจำได้แล้วใช่ไหม จำอะไรเนาะ จำแม่วันใช่ไหมคะ หรือว่าอะไรเงี้ย หรือว่าเจียวใส่ไข่อะไรเงี้ยไม่เคยนะคะ ก็เคยกินแต่ขนมดอกสโหน่ที่ยายกับแม่ทำให้กินนะคะ ถ้าเกิดว่าใส่น้ำตาลปี๊บโมงสามสิบหกนาทีนะคะ สวัสดีพี่อมพรนะคะ จากพี่นุ้ยปิยพรค่ะ สวัสดีค่ะน้องนุ้ยจากพี่ภูสนิสาอ่านไปหรือยังเอาอีกรอบ นุ้ยโพสิตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะน้องภูมินจากพี่ภูสนิสาค่ะ สวัสดีทักทายด้วยนะคะ จากพี่อมพรค่ะเอาพี่จะพี่อมพรสวัสดีทักทายคุณแม่เพนมาส่งกำลังใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ส่งกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ คุณตุ๊กตาจากพี่อมพรค่ะ สวัสดีค่ะพี่เวทีนจากน้องภูมินจ้า ตัวลงไลน์แล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทักทายกันที่บ้านแม่เอียนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะวันคัดมีด้วยจ้าอุ้ยเราเจอกันบ่อยนะคะ คุณชวีวัน อร่อยเลยขนมดอกสโหน่ใช่ค่ะแม่วัน อร่อยเมื่อวาน เมื่อวานกินตอนไลฟ์ใช่ไหมคะ ปกติส้มจะเปิดบ้านหนึ่งทุ่มตรงนะคะ วันนี้มาเร็ว มาเร็วนิดนึงทั้งสาม แม่ละเมียดแม่พัชรินแล้วก็แม่ไพวันทานข้าวหรือยังคะแอะอีกตาหนึ่งใครเนาะ น้องหมูสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะอ่ะพ่อใหญ่วิจิตรทำคลิปเก่งมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณตาสีจากแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะ สวัสดีพัฒนะจ๊ะสวัสดีค่ะน้องภูมินจากแม่พัชรินค่ะ มีสุมีคุณสงกรานต์กับคุณแม่เพชรรัตน์ด้วยนะคะ ทักทายลูกๆรีบ สวัสดีค่ะคุณแม่เพชรรัตน์นะจ๊ะจากพี่ภูสานิสัยขออภัยด้วยนะคะ วันนี้วันนี้ไปจัดอ่าบ้านพี่ลำดวนบ้านพี่แววตา บ้านพี่หมู สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ จากคุณครูใจใจค่ะ อืมปิดละ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรเอาอ่านแล้ว สวัสดีน้องส้มจากพี่กัญญารัตน์คำเสียงค่ะ สวัสดีพี่กัญญารัตน์คำเสียงนะจ๊ะ มีคุณแม่เพชรรัตน์นะคะ มีคุณสงกรานต์ด้วยนะคะ จากพี่ภูสนิสาค่ะ คุณเพนรัตน์สวัสดีค่ะ จากพ่อใหญ่วิจิตรวงศาราชค่ะ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่ศรีจากน้องภูมินค่ะ คุณครูใจใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องรัตนะคะ จากแม่ละเมียดส้มยังไม่เห็นนะส้มไม่เห็นพี่รัตกับมาดามนีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้เลยจ้า ยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะคะ ส้มน่าจะใกล้เวลาแล้วไหมคะ นะคะสวัสดีแม่ละเมียดสืบสาค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุชโพสินนะคะสวัสดีค่ะพี่เอียดจากแม่พัชรินสวนสอนค่ะ สวัสดีพี่เอียดจากพี่จันยานะคะอ่านไปหรือยังเนาะเอาอีกรอบหนึ่งนะคะ ยังไปไม่ถึงบ้านนะ อ่าพี่เวทินตอบกับแม่วันว่าครับครับครับ กินได้ นะแบบนั้นอร่อยแบบนั้นกินได้นะคะ ถ้าสมมติว่าปลาร้าที่เขาใส่แบบอาสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะทุกคนรอบห้องจากพี่ภูสนิสาค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ยคนงามล้านวิวจากแม่พัชรินค่ะคุณนุ้ยสวัสดีจากพ่อใหญ่ นะกินส้มก็ไม่ได้กินนานแล้วนะคะขนมจีนน้ำยาป่าส้มจริงๆแล้วส้มเป็นคนไม่กินปลาร้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปใส่ในน้ำยาป่าที่เขาต้มๆอะค่ะ แม่เอียดไปตั้งเวทีเลยค่ะแม่เอียด แม่เอียดค่ะ แม่เอียดตั้งเวทีเอ่อแม่เอียดตั้งเวทีเลยค่ะฝนตกนิดหน่อยค่ะตกปรอยๆแบบว่านิดหน่อย ตกแบบให้รถเปิดค่ะ <laughs> น้องนีนะคะจากแม่ละเมียดค่ะส้มยังไม่เห็นมาดามนีเลยอะสวัสดีค่ะคุณครูใจใจจากแม่ไพวันค่ะมีแม่พัชรินด้วยนะคะสวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรนะคะจากหา อ่า วันนี้วันนี้ตั้งเวทีด้วยความรวดเร็วสวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะขอบคุณนะคะ ภาษาอีสานว่าอะไรเนาะ สวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่พัชรินค่ะปลาช่อนไปกินป่นปลาช่อนบ้านพ่อใหญ่วิจิตรมาวันนี้ขึ้นไหมน้องภูมินวันนี้ขึ้นไหมคะแม่ไพวันถาม แม่ไพวันถามว่าวันนี้น้องภูจะขึ้นไหมคะ เยี่ยมพรค่ะสวัสดีครับพี่นุ้ยจากน้องภูมินนะคะคุณน้องใบเตยนะคะแป๊บหนึ่งยินดีต้อนรับน้องใบเตยน้องมิ้นจ้า ไปดูดอกบัวอะไรนะสีชมพูดอกบัวดินเหรอคะอุ้ยสวยอะ ดอกน้อยๆสีชมพูเป็นอะไรที่ที่รู้สึกสดชื่นดีค่ะดอกไม้เวียนมาส่งกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวส้มขอตัวลงไลน์นะคะสวัสดีคุณสงกรานต์นะคะจากพี่ภูสนิสากบค่ะสวัสดีค่ะน้องกบจากพี่ มาส่งกำลังใจขอบคุณมากนะคะแม่ไพวันปกติส้มจะแต่งหน้าอะไรให้เรียบร้อยก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ค่อยขึ้นไลฟ์วันนี้แบบว่าตั้งเวทีแบบด้วยความ ใครยังไม่จับมือกันนะคะจับมือกันได้เลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่รัตน์กัญญารัตน์นะคะ เดี๋ยวส้มขอ แม่วันถามพี่เวว่าจำได้แล้วใช่ไหม จำอะไรเนาะ จำแม่วันใช่ไหมคะ เอาเพื่อนๆโชติดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาคนสวยล้านวิวจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่โชติดานะคะ ครึ่งชั่วโมง อ่ายินดีต้อนรับคุณสงกรานต์บาลีด้วยจ้า สวยนิดนึงเวลาเพื่อนๆเอามาเจอเจอทักทายเราจะได้อาสดใสนะคะสดใส ยินดีต้อนรับคุณนิดละไม ลีทนทานยินดีต้อนรับคุณอัมพรด้วยนะจ๊ะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์ค่ะสวัสดีคุณใจใจคนสวยล้านวิวภาษาอีสานว่าอะไรเนาะ สวัสดีค่ะน้องหมูหมูจากแม่พัชรินค่ะปลาช่อนไปกินป่นปลาช่อนบ้านพ่อใหญ่วิจิตรมา สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรนะคะจากคุณครูใจใจค่ะ อืมปิดละ สวัสดีค่ะพ่อใหญ่วิจิตรเอาอ่านแล้วทุกคนนะคะจากพ่อใหญ่วิจิตรค่ะสวัสดีพี่เอียดจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดนะคะ สวัสดีพี่อมพรจากพี่จันยาค่ะมีพ่อใหญ่วิจิตรกับแม่พัชรินด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่อมพรค่ะ โชติดาด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาคนสวยล้านวิวจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีพ่อใหญ่สีจากพี่โชติดานะคะ เดี๋ยวนี้แถวบ้านส้มจะเป็น หมู่บ้านกับเป็นโรงงานอุตสาหกรรมไปหมดแล้วค่ะแต่ก่อนก็ พี่เวทินตอบกับแม่วันว่าครับครับครับ พี่หมูสวัสดีครับจากน้องภูมินจ้า น่าจะช่วงหลังสองทุ่มอะค่ะ อ่ะปกติเราจะปกติจะเปิดรับอ่าเปิดจะปกติจะเปิดบ้านนะคะหนึ่งทุ่มตรงวันนี้มาเร็วนะคะยินดีต้อนรับคุณอัมพรด้วยนะจ๊ะ เข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์ค่ะสวัสดีคุณใจใจคนสวยล้านวิว พี่ไม่เคยกินเลยจ้าดอกสโหนเขาทำเป็นขนมค่ะพี่วิเลวันลองกินดูนะตัวลงไลน์แล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจนะคะวันนี้สวัสดีครับแม่ลินจากน้องภูมินค่ะวันนี้ส้มขึ้นเร็วนะคะ ขึ้นเร็วก็เลยขอลงเร็วนิดนึงฝนตกนิดหน่อยค่ะตกปรอยๆแบบว่านิดหน่อย ตกแบบให้รถเปิดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอัมพรจากแม่ไพวันนะคะ สวัสดีค่ะครูใจใจจากพี่อัมพรค่ะ สวัสดีค่ะพี่อัมพรจากครูใจนะคะนะจ๊ะ อ่าวันนี้ส้มไปเที่ยวบ้านคุณสงกรานต์อยู่ สวัสดีค่ะน้องรีนจากแม่ไพวันนะคะ สวัสดีค่ะลูกส้มจากแม่ลาเมียสืบสาย น้องเวทินสวัสดีจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะอยู่นานเลยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณผุษดีสานิการด้วยจ้าเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะยินดีต้อนรับคุณ สวัสดีพี่กบค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะ อืม อืมปิดก็ไม่ได้สวัสดีค่ะครูใจใจนะคะจากแม่ละเมียดค่ะ แล้วก็ พี่เอียดต่อน้องส้มเลยสะดวกไหม แม่เอียดต่อน้องส้มเลยสะดวกไหมคะสวัสดี สวัสดีค่ะคุณแม่เพชรรัตน์นะจ๊ะจากพี่ภูสานิสวัสดีพ่อใหญ่วิจิตรวงศาราชค่ะ